โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ คลิปนี้ตามปกคลิปเลยนะครับ ก็คือทำไมโซเดโนะชิรายุกิถึงต้องเล่นหกดาวนะครับ ก็ น่าจะมีหลายๆคนสงสัยเหมือนกับผมแหละนะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ จะมีคำตอบให้นะว่าทำไมเจ้าตัวละครอย่างโซเดโนะชิรายุกิเนี่ยถึงจะต้อง เล่นหกดาวนะครับทำไมเล่นห้าดาวไม่ได้เหรอ ก็ ก่อนที่จะไปฟังผมอธิบายในคลิปนี้แล้วก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์ผมสักหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ถึง ห้าร้อย subscribe เร็วนะเพราะผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะในช่วงนี้นะ อ่ะก็เดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า อ่ะก็สำหรับทางส่วนของตัวละครโซเดโนะชิรายุกินะครับ จะเป็น ทางส่วนของ Defense Counter นะครับ หรือว่าทางป้องกันแล้วก็โต้กลับนะครับ จะเป็นสายโล่นะครับ แล้วก็อยู่ทางส่วนของหอเต่าดำนะครับ หรือว่าหลายๆคนเรียกว่าหอเต่างอยอะไร แล้วก็ถามว่าทำไมโซเดโนะชิรายุกิถึงต้องเล่นหกดาวเท่านั้นนะ จริงๆก็ เล่นห้าดาวได้นะ แต่ว่าประสิทธิภาพสูงสุดมันจะไม่เท่าหกดาวนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้โซเดโนะชิรายุกิมีประสิทธิภาพสูงที่สุดก็ควรจะเล่นหกดาวนะ เพราะว่ามันเอามา combo คู่กับ passive skill ตรงนี้นะแล้วก็ปลุกตื่นตรงนี้นะ คือถ้าเกิดปลุกตื่นอาวุธเฉพาะขึ้นหกดาวนะมันจะดีกว่าอย่างมากนะครับ แล้วก็จะ เพิ่มอัตราลด damage เข้ามาให้อีกนะ อ่ะ ก็ ถ้าอยากจะรู้กันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ทางส่วนของพันธนาการกันก่อนละกันนะ ค่อยไปที่ passive skill นะ ไฮไลท์ไว้สุดท้ายก่อน เออ แล้วก็สำหรับอันแรกนะจะเป็นคู่กับลูเคียร่างสองนะหรือว่าลูเคีย เอส เอส อาร์ นั่นเองแหละ ก็เป็นลูเคียในชุดยมทูตนะครับ ก็จะได้ เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับพันธนาการแรกนะ แล้วก็อันที่สองจะเป็นคู่กับเบียคุยะตัวที่แจกนะเบียคุยะ เอส อาร์ นั่นเอง แล้วก็อันที่สามนะคือจะคู่กับ คือจะคู่กับเฮียวรินมารุนะครับ ก็อันนี้เฮียวรินมารุจะเข้าหลังจากตู้โซเดโนะชิรายุกิค่อนข้างจะนานนะครับ เพราะฉะนั้นก็ จะได้ประมาณสองพันธนาการแรกก่อนนะ พันธนาการที่สามก็จะยังไม่ได้นะ แต่ก็ ไม่ได้มีผลเท่าไหร่หรอก เพราะว่าพลังโจมตีมันไม่ได้มีผลต่อตัวแทงนะ ก็ถือว่าไม่ได้มีผลอะไรมากนะ แล้วก็ชุดของโซเดโนะชิรายุกินะครับ ก็มีเป็น ตำราสีม่วงนะครับ ตำราเออ ตำราวิถีมารเออ แล้วก็จะมีเป็นตราคลื่นนะครับ หรือว่าตาสีฟ้าเองนะ ก็จะเพิ่ม เอช พี ให้กับตัวละครนะครับ ก็ใครที่อยากจะเล่นโซเดโนะชิรายุกิก็เก็บรอเลยนะครับ ประมาณช่วงเดือน เออเดือนหน้าหรือเดือนถัดไปเนี่ยผมจำไม่ผิดนะ อืม ก็อีกไม่ค่อยนานเท่าไหร่ประมาณเดือนนิดๆก็รอเลยนะ ใครที่จะเล่นนะ ก็เก็บของรอได้เลย เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ตรง combo skill หรือว่า skill ที่หนึ่งกันดีกว่านะครับ สำหรับ skill combo นะจะทำการโจมตีใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะ แล้วก็สร้างความเสียหายแก่ศัตรูเพิ่มเติมเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ max เอช พี หรือว่า เอช พี สูงสุดของตนเองนะครับ ถ้าก็ประมาณว่าถ้าเกิดเลือดยิ่งเยอะก็จะโจมตีแรงขึ้นนะครับ แต่ว่า damage ของ skill เนี้ยจะไม่เกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แช่แข็งเป้าหมายนะติดสถานะ freeze ก็คือแช่แข็งนั่นแหละ ต่อเนื่องหนึ่งรอบนะครับ ก็ถือว่าเป็น เปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับสำหรับเปอร์เซ็นต์ในการ freeze หรือว่าแช่แข็งเป้าหมายนี่นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าเกิดว่าแช่โดนตัวสำคัญนี่ก็คือพลิกเกมได้เลยนะสำหรับโซเดโนะชิรายุกินี่นะ นะนอกจากจะสวยแล้วไม่พอ skill ยังมีประโยชน์มากกว่าตัวละครอื่นอีกนะ แล้วก็มาดูทางด้านของ Ultimate Skill นะครับ Ultimate Skill นะครับ จะทำการสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งทีมนะครับ แล้วก็ ทำให้เป้าหมายติดสถานะ Frost นะครับ หรือว่าสถานะหนาวจัดนะเป็นเวลาสองรอบนะ และสำหรับ skill นี้จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำการแช่แข็งเป้าหมายหนึ่งรอบนะครับ ก็หลังจากที่เออ แช่แข็งเป้าหมายได้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวนะขออนุญาตอ่าน buff เสริมซะหน่อย อันนี้คือสำหรับ buff Frost นะครับ หรือว่า buff หนาวจัดนะ จะทำการสร้างความเสียหายแก่ศัตรู หกเท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะครับ หรือว่า เอช พี ที่เหลือทั้งหมดนะ ต่อเนื่องหนึ่งรอบทุกๆก็คือประมาณเดี๋ยวผมจะอธิบายใหม่ ผมพูดแล้วผมก็งงเองก็คือ จะลดอัตรา damage ของเป้าหมายลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมใส่เป้าหมายเท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ทั้งหมดที่เหลืออยู่นะครับ แล้วก็ความเสียหายนี้จะไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของโซเดโนะชิรายุกินะครับ ก็ จะกัดก่อนทุกๆรอบนะ ก็คือใครที่เล่นวอร์ฮัมแมร์ก็จะเข้าใจนะ ก็คือจะแบบ จะกัดก่อนเลือดประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่เหลือนะครับ ก็จะกัดทุกรอบนะ ก็กัดลงเรื่อยๆ กัดลงเรื่อยๆนะ สองรอบนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดู skill หลังจากที่ปลุกตื่นนะ เออ จะเลื่อนไปเลื่อนมาทำไมวะ ทำไมผมไม่อ่านทีเดียววะ เออ งงตัวเองเหมือนกัน เอาเป็นว่า หลังจากที่ปลุกตื่นดาบอาวุธเฉพาะนะครับ ก็ จะเพิ่มความเสียหาย เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสแช่แข็งเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เออ เปอร์เซ็นต์แช่แข็งนี่ผมไม่แน่ใจว่าเพิ่มขึ้น ห้าหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าก็เอาเดาประมาณว่า ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละกันประมาณนั้น เพราะว่ามันขึ้นเยอะอยู่พอสมควร แล้วว่าถ้าเกิดเป้าหมายอ่ะติดสถานะแช่แข็งนะครับ จะเพิ่ม เอช พี ให้กับตนเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตรา fury ให้กับตนเองอีก หนึ่งร้อย หน่วยนะ ไม่ใช่อัตรา fury สิ เพิ่ม fury กับตนเอง หนึ่งร้อย หน่วยนะ ประมาณนี้นะสำหรับสถานะ Frost เออ เฮ้ย สำหรับอาวุธปลุกตื่น เออ ตอนนี้เริ่ม เริ่มงงแล้ว สถานะมันเยอะเกิน ทั้ง Frost ทั้ง freeze ตอนนี้หลอน ขอโทษ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับทางส่วนของ Ultimate Skill นะ มา เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ในคลิปนี้ Passive Skill นะครับ สำหรับ Passive Skill ของโซเดโนะชิรายุกิแล้วจะเพิ่มอัตราลด damage ให้กับตนเองเออ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับตนเองนะ แล้วก็ เมื่อมีตัวละครเข้ามาโจมตีใส่โซเดโนะชิรายุกินะจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลบหลีกความเสียหายนั้นเท่ากับศูนย์นะครับ ก็คือตีมาแรงเท่าไหร่ก็หลบหลีกได้นะ ไม่ว่าจะเป็น skill หรือว่าการโจมตีธรรมดานะ ก็มีโอกาสหลบหลีกได้นะ นี่แหละมันจะเกรียนตรงนี้นะสำหรับทางส่วนของโซเดโนะชิรายุกินะ แล้วก็ เมื่อมีคนมาโจมตีเราอีกครั้ง หรือว่าโจมตีใส่เราอ่ะ จะนับเป็นหนึ่ง stack ต่อการโจมตีหนึ่งครั้งนะครับ สามารถซ้อนทับได้สูงสุดสี่ stack นะครับ ก็สำหรับ stack แต่ละชั้นนะจะเพิ่มโอกาสโดนแช่แข็ง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสี่ stack นั่นเอง และถ้าเกิดว่าเป้าหมายถูกแช่แข็งแล้วนะจะ ทำการสลาย stack นี้ออกไปนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าแช่แข็งไม่ติดสถานะสถานะนี้ก็จะยังอยู่นะครับ ช่วงนี้ลิ้นพันบ่อยขออภัย ก็ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างจะเกรียนนะ คือมีโอกาสหลบหลีกไม่พอแล้วก็เพิ่มอัตราลด damage ให้กับตนเองอีกนะ แล้วเมื่อเอามา combo คู่กับหกดาวนะจะได้อัตราลด damage เพิ่มเข้าไปอีกประมาณเออ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะ ผมจำไม่ผิดนะ ก็บอกเลยนะว่าค่อนข้างที่จะถึกพอสมควรนะ แล้วก็อาวุธปลุกตื่นเนี่ย ถ้าเกิดเราปลุกตื่นยิ่งเยอะนะ มันก็จะยิ่งดีกว่านะ โอกาสแช่แข็งมันจะเพิ่มขึ้นเยอะนะ เพราะฉะนั้นมันก็ จะเป็นตัวที่อีกหนึ่งตัวเลยที่มองว่ามันเกรียนมากๆนะสำหรับโซเดโนะชิรายุกินะ หลบ skill ได้สร้างสถานะได้อีก บอกเลยว่าค่อนข้างจะเกรียนเลย มานะ เดี๋ยวเราไปดูทางส่วนของเออรายละเอียด skill สักหน่อยละกันนะครับ ว่ามันจะสวยสักแค่ไหนกันเชียวนะสำหรับโซเดโนะชิรายุกินะ มานะสำหรับโซเดโนะชิรายุกิก็บอกเลยนะว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะสวยเลยนะสำหรับโซเดโนะชิรายุกิเนี่ยนะ ชื่อก็อ่านยากยากแต่ก็ยังอ่านถูกมาเข้าไปตีธรรมดาก่อนนะนี่คือแบบไม่ใช่ combo นะ ก็เข้าไปฟันใส่เป้าหมายสองทีนะมีเอฟเฟกต์แบบเป็นเกล็ดหิมะนะบอกเลยว่าสวยมากๆนะอันนี้คือไม่ได้อวยนะคือมันสวยจริงๆนะ อันนี้ก็เป็นโซเดโนะชิรายุกิสองดาวนะมันอาจจะแบบไม่มี stack ขึ้นบนหัวเป้าหมายนะก็ ไม่เป็นไร แล้วก็เกิดเหตุการณ์หมาหอนอีกแล้วโอ้โหวาดคลิปทีไรหมาหอนตลอดเลยอุ้ย skill ค่อนข้างที่จะสวยนะเมื่อกี้แบบเป็นประมาณว่าน้ำแข็งขึ้นตามพื้นใช่ไหมแล้วก็โจมตีแต่เป้าหมายนะครับก็ สวยมากๆสำหรับ skill นะ ไหนมาดู skill combo สิเข้าไปปั๊บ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  โจมตีแบบใส่โปรยหิมะใส่อย่างนี้แล้วก็ทุบหนึ่งทีนะนี่นะทุกคนดู เป้าหมายตีมาหลบ damage ได้สองรอบนะครับโห ค่อนข้างจะเกรียนนะโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดสองรอบติดเลย ไปปั๊บปั๊บปั๊บป้าบไปหนึ่งทีนะโอ้โหค่อนข้างจะสวยนะสำหรับ skill นะทำเป็นเล่นไป ไหนตีมาสิหลบหลีกโชว์หนึ่งที หลบหลีกไม่ติดนะ ไม่เป็นไรเราจะตีจนกว่ามันจะหลบหลีกติดปั๊บ เนี่ย ผมบอกตามตรงนะรู้สึกว่า skill วันเนี้ยโจมตีธรรมดานะมันแบบว่ามันมันสวยกว่า skill combo อีกแล้วเมื่อกี้ก็ ติดเอ่อ passive skill นะคือหลบ damage นะดูนะทุกคน อันนี้ประมาณรอบที่ห้าแล้วโซเดโนะชิรายุกิเสียเสียเลือดไปแค่นิดเดียวเองถ้าเกิดเทียบกับตัวละครตัวอื่นนะ คือมันจะเสียน้อยกว่ามากๆเลย มาเรามาดู ultimate skill สักหน่อยแล้วกันป้าบเปี้ยงเข้าไปอีกหนึ่งทีค่อนข้างจะสวยแล้วก็เท่มากๆนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันอีกสักรอบแล้วกันสำหรับโซเดโนะชิรายุกิ มา เปิดไปที่ skill combo ก่อนเลยปั๊บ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 ป้าบเข้าไปหนึ่งที บอกเลยนะว่าเป็นตัวละครที่คือแบบ สมกับคำว่าเป็นเออ ดาบไฟวิญญาณที่สวยที่สุดใน Soul Society นะ นี่นะยิงมาโหหลบ damage ไปกี่รอบเมื่อกี้สามสี่รอบได้เลยนะมา โซเดโนะชิรายุกิโลงศพน้ำแข็งมาขอยืมคำพี่อีซี่แมนหน่อยนะโลงศพน้ำแข็งเนี่ยชอบมาก นี่นะโอ้โหติด frost สองตัวเอ้ยติด frozen สองตัวเอ้ยไม่ใช่ frozen ติด freeze สองตัวเออหลงหมดละ freeze frost frozen นี่คือเยอะจัดๆนะสำหรับชื่ออ่ะต่อยมาดอกนี้หลบ skill โชว์ไปหนึ่งที ฟาดมา ป้าบนี่ทุกคนดูสังเกตนะแต่ละรอบคือแบบมันจะโดน damage ลงนะเมื่อกี้แบบกัดไปหนึ่งที ตีไปป้าบจามหน้าไป มาตีมาเนี่ยหลบ damage โชว์ไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะ เกรียนจัดๆนะสำหรับโซเดโนชิรายุกินะมาเดี๋ยวเรามาปิดเกมกันดีกว่า มานะดอกนี้โลงศพน้ำแข็งยิงไป ป้าบก็ให้ไปหนึ่งทีอืมโคตรเท่ ก็จะเป็น <coughs> ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับโซเดโนะชิรายุกินะ ก็ควรค่าแก่การทำหกดาวนะผมมองว่าหรือว่าใครที่แบบงบน้อยจริงๆก็ ห้าดาวนะแต่จริงๆผมจะให้แนะนำจริงๆก็หกดาวนะ อืม แต่ว่าถ้าเกิดเก็บเศษแดงไม่ทันก็ห้าดาวเล่นได้นะครับมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยที่ควรจะเก็บนะเนี่ยตัวนี้เลยไฮเนโกะตัวนี้คือผมมองว่าสำคัญมากๆนะคือ skill มันเกรียนนะก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ คงมีประมาณนี้แหละสำหรับตัวละครโซเดโนะชิรากินะครับก็ เดี๋ยวไปพาทุกคนไปดูกิจกรรมของทางส่วนของเซิร์ฟ global สักหน่อยแล้วกันนะว่าตอนนี้เขาไปถึงไหนกันแล้วนะสำหรับกิจกรรม อ่ะก็กิจกรรมอย่างแรกเลยจะมีเป็นเออ โซนะครับก็จะเป็นอันนี้เติมแล้วก็จะเอามาฆ่าฮอนโลเหมือนกับเซิร์ฟไทยเราเลย ก็รับฟรีไปหนึ่งที แล้วก็กิจกรรมเติมเงินตรงนี้ประมาณหนึ่งร้อยสิบกว่าบาท จะได้เป็น หินอัพดาวหนึ่งอันนะต่อวันนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเติมครบห้าวันจะได้อุ้ยโกยี่สิบห้าล้าน <coughs> ถือว่าเยอะพอสมควรนะสำหรับ ยี่สิบห้า ล้านนะ เติมประมาณ ห้าร้อย บาทเอง <coughs> โอ้ย ขออภัยคันคอนะ ตัวนี้กินของทอดบ่อย อ่ะ แล้วก็มาดูทางส่วนของ เอ่อ กิจกรรมต่างๆนะก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็พอๆของไทยนะครับ อืม ก็ที่เห็นหลักๆเลยคือจะเป็นอันเนี้ย เติมรายวันนี่คือจะคุ้มที่สุดนะครับ แล้วก็ของเซิร์ฟเขาอ่ะ จะรีทุกๆบ่ายโมงนะของวันนะ ก็ เวลาของเขากับเวลาของเรามันก็จะต่างกันพอสมควรนะ ผมไม่แน่ใจนะว่าต่างกันกี่ชั่วโมงนะ ก็เป็นว่า เวลาเขารีบ่ายโมง มันก็เลยจะดีกว่าของไทยเราหน่อยนึง แล้วก็เซิร์ฟเขาเปิดมาก่อนแล้วนะ มันก็เลยมีกิจกรรมที่ดีกว่า อันไหนไปดูแพ็กเกจที่ตอนนี้มันมีแพ็คอะไรกันบ้าง ก็มี แจกวันละร้อยนะครับ ก็ ดี มากๆ แล้วก็ทุกอย่างก็แบบไทยนะ ไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้จริงๆแล้วแหละ คงไม่มีอะไรยืดเยื้อต่อไปนะ ก็ เดี๋ยวขอปิดฉาก วันนี้ด้วยการหมุนกงล้อสักหน่อยละกันมา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันก่อนจากกันไปดูซิมันจะเกลือแค่ไหนกันเชียว ไปเลย บาปเขาให้ บาปไปรอบที่สาม อืม เค็มทุกเซิร์ฟจริงๆ ไปเซิร์ฟไหนก็เค็มนะ บอกเลย ปาบเขาให้ โอ้โห เศษแดงไม่ออกสักเศษ มากดรับไป มาเศษแดง โอ้โห โอ้โห ไม่ออกเลย อ่ะก็ ไปละ บ๊ายบาย มาเกลือให้ทุกคนดูแค่นี้ท้ายคลิป